ในด้านของการรับประกันการให้บริการและการเช็คระยะ เดี๋ยวจะทำการสรุปให้อยู่ในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ในด้านการรับประกันคุณภาพของตัวรถจะอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตรงนี้จะเป็นการคุ้มครองในด้านเรื่องของการใช้งานของตัวรถทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ อุปกรณ์กลไกต่างๆ ซึ่งตรงนี้จะครอบคลุมและ cover ให้หมดครับแต่อาจจะไม่รวมถึงชิ้นส่วนและความสึกหรอของอุปกรณ์ในบางส่วน อย่างเช่น ตัวใบปัดน้ำฝน ผ้าเบรก หรือชุดคลัตช์ต่างๆ ซึ่งจะมีเรื่องของอายุในการรับประกันสั้นกว่าการรับประกันคุณภาพแบบปกติ เรื่องของการเช็คระยะของตัวรถจะอยู่ที่ทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล หรือ สิบสอง เดือนแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตรงนี้จะเป็นการเข้ามาตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ระบบต่างๆ เพื่อพร้อมต่อการใช้งานอยู่อย่างสม่ำเสมอ และอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวอุปกรณ์ชิ้นส่วนสึกหรออื่นๆ เพื่อให้ตัวรถสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังคงมีการเช็คระยะในส่วน สองพัน กิโลแรกหรือ สาม เดือน หรือเราเรียกกันว่า Peace of Mind ซึ่งตรงนี้จะเป็นการตรวจสอบสภาพตัวรถโดยเฉพาะในเรื่องของตัวอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานรถได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น สำหรับ Next Gen Ranger ทุกรุ่นจะมีระบบตรวจสอบคุณภาพของน้ำมันเครื่อง ที่จะทำการแสดงสถานะอยู่ในตัวรถ และรวมไปถึงตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass โดยระยะเวลาในการถ่ายน้ำมันเครื่องจะดูจากรูปแบบการใช้งานของผู้ขับขี่ตามแต่ละคน ซึ่งอาจจะมีการขับขี่ที่มีการแตกต่างกัน ซึ่งระดับคุณภาพของตัวน้ำมันเครื่องจะมีการแจ้งเตือนเข้าสู่ตัวระบบแอปพลิเคชัน หรือหน้าปัดที่ตัวรถ ก็ต่อเมื่อว่าตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องของเขาอยู่ในระดับต่ำจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านการบริการผู้ใช้ Ford ทุกรุ่นจะสามารถนัดหมายเข้าสู่ศูนย์บริการได้จากแอปพลิเคชัน Ford Pass หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อทำการนัดหมายเข้าสู่ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณ นอกเหนือจากนี้จะมีบริการการันตีการเข้าเช็คระยะ โดยรถจะสามารถเสร็จได้ภายใน หกสิบ นาที เมื่อนำรถเข้าสู่ศูนย์บริการ และนอกเหนือจากนี้ครับก็ยังคงมีรถทดแทนใช้ระหว่างซ่อมในกรณีที่ว่าสมมุติถ้าเกิดรถเรามีการซ่อมโดยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนั่นเอง ถ้าหากเราไม่สะดวกที่จะนำรถเข้ามาสู่ในศูนย์บริการ เราก็จะยังคงมีบริการนำเอารถของท่านนะฮะเข้ามาที่ศูนย์บริการโดยการรับส่งถึงบ้าน หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบริการรถ mobile service ที่จะนำเอาหน่วยบริการตรงนี้เข้าไปสู่ในที่บ้านท่าน เพื่อที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายและประหยัดเวลาได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และสุดท้ายครับนั่นก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้จะเป็นบริการคอยช่วยเหลือครับในกรณีถ้าเกิดว่าตัวรถมีการจอดเสียจอดตายน้ำมันหมดลืมกุญแจไว้ในรถหรือยางแตกยางแบนนะฮะตรงนี้ก็จะมีบริการคอยเสริมตลอดเวลาในขณะที่ทุกครั้งที่เราเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆและทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นการรับประกันรวมไปถึงเรื่องของการให้บริการสำหรับผู้ที่ใช้ Ford Ranger XL+ และรถยนต์ Ford ทุกรุ่นครับ